พี่แม็กเป็นไรคะ
อืม
เป็นไร
ไม่เผ็ดเลย
น้ำมูกไหลอะ
อืม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
วันนี้เรามาอยู่กับช่อง Mac and Om Channel นะคะ วันนี้เรามากิน ส้มตำปลาหมึก พริกกี่เม็ดคะวันนี้
100 เม็ด ตำปลาหมึกใส่เส้นข้าวปุ้นนะครับ
Wow.
อืม ปลาหมึก
น่ากินไหมคะทุกคน
อยู่บ้านแบบนี้ออกไปไหนไม่ได้ก็ทำกินเองนะครับ
คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะ
อือหือ
ไม่มีสาระเลยสักคลิปหนึ่ง มีแต่เรื่องกินอย่างเดียวเลยนะคะ
เผ็ดมาก
เส้นข้าวปุ้นนะคะ คำโตๆ
เผ็ด เผ็ดมาก
คน เราจะบอกว่า คำเดียวรู้เรื่องอะค่ะ เผ็ดมาก
อืม คำโต
นี่นะคะ ปลาหมึกปลาหมึก
ช่วงอยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหนครับ ฟุ้งซ่านหาแต่ของกิน
อร่อยนะคะ ไม่มีอะไรเลยนอกจากคำว่าอร่อย
ใช่ครับ
นี่นะคะ ลองดูพี่แม็ก
อืม
อร่อยมากเลยค่ะ เผ็ดด้วย แบบว่าพี่แม็กตำแบบว่าใส่พริกแบบ ไม่ห่วงพริกเลยอะ
สูตรมั่ว ว้าว มันดูดเส้นน้ำมันเอ้ยเส้นมันดูดน้ำหมดเลยอุ้ยพูดผิดพูดถูกเขินเนาะ
อืม
ปกติพี่แม็กแล้วจะกินเผ็ดมากไม่ได้นะครับ แสบท้อง แต่เพื่อคนดูเดี๋ยวจะพยายามกินให้ได้มากที่สุด ยังไงก็ กดติดตาม กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไป
น้ำมูกเริ่มไหลแล้วนะคะ คือปกติอะ พี่แม็กกับพี่ออมอะจะไม่ค่อยกินเผ็ด ก็คือกินเผ็ดได้แต่จะกินเผ็ดจัดไม่ค่อยได้
ทำไงได้อะจะกินของจืดๆใครจะมาดูเนาะ พูดแล้วมาก็เศร้า จะมานั่งกินแตงกวาโชว์อย่างเดียวก็ไม่ได้น่าสงสารนะ ขนาดกินเผ็ดอย่างนี้ยัง ไม่มีคนดูเลย
ปลาหมึกนะคะทุกคน เห็นไหมเอ่ย ปลาหมึกนะคะไม่ใช่ตัวปลาร้า
ต้องขอเคลียร์พริกออกนิดนึงครับไม่ไหว ดู100 เม็ดอะ
เริ่มเผ็ด เผ็ดแบบว่า เผ็ดร้อนแบบถึงใบหูอะค่ะ เอาเป็นว่าเราขอตัวกินก่อนก็แล้วกันนะคะ
ตัวเองอะกิ๊กกาเขาว่าเขาฟันศอกสลบนะบอกก่อนนะ
โอ้ย
ศอกเขาคมนะ
เขาจะกินมั่งตัวเองอะแบบแขนยังใหญ่มาก
เขาฟันศอกสลบเลยนะบอกก่อนนะเขาเป็นนักมวยเก่านะ บอกไปก่อนนะ
ก็อย่าบังก็ขยับไปทางนู้นสิ
ตัวเอง
นะ
กินต่อเลยครับ
น้ำมูกไหลอะ เผ็ดมากอะทุกคน
ถ้าใครกินน้ำก่อนแพ้นะตัวเอง
แขน
ถ้าอยากให้เราทำคลิปแบบไหนช่วยคอมเมนต์บอกพวกเราทีนะครับ เราจะได้ทำออกมาให้ดู
เผ็ดมากค่ะ ฟอร์มพูดได้เลยว่าเผ็ดเผ็ดจริงๆ ทุกคน น้ำมูกไหลอะ
ดูหน้าพี่แม็กนะครับ น้ำมูกด้วย ขอประทานโทษทิชชู่ไม่มี เอาตรงๆอ่ะเราไม่มีตังค์ซื้อทิชชู่ครับช่องเราจนมาก กว่าจะหา มาถ่ายได้แต่ละคลิป
พูดแล้วมันเศร้าค่ะ พูดแล้วมันเศร้าจริงๆ
อย่าดราม่าแล้วนะครับล้อเล่นล้อเล่น
ก็หวังไว้ว่าสักวันหนึ่ง ช่องเราอาจจะโต พอที่แบบทุกคนจะแบบว่าเข้ามาดูเนาะ
เป็นแค่ขับความฝันของเรานะครับ
โอ้ยเผ็ดค่ะเผ็ดมาก ขอพักก่อนนะคะ
น้ำตาไหล
พี่แม็กเขายังไหวอยู่เขา ไหวไหมคะ
เพื่อผู้ชมครับ เพื่อผู้ชมครับ ว้าว เพื่อผู้ชมเลยนะครับ
เผ็ดมาก ยอมไม่ไหวแล้ว ขอยอมแพ้
ก็วันนี้ก็
เผ็ดจริงๆ
เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ
ค่ะก็ขออภัยที่เรา กินไม่หมดเนาะเดี๋ยวเราเอาไป แบ่งๆน้องแล้วก็ พ่อแม่กันละกัน เผ็ด ค่ะ
ขอจบไว้ให้เพียงเท่านี้ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พี่แม็กเป็นไรคะ เป็นไร
ไม่เผ็ดเลย
น้ำมูกไหลอ่ะ
อืม